แจ้งข่าวดีรัฐเคาะมาตรการช่วยเหลือในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่ออีก 3 เดือนได้สิทธิ์เพิ่มเงินอะไรบ้างเช็คด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะใครที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่บ้างขอเสียงรายงานตัวหน่อยนะคะวันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งกันอีกแล้วค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกบุ๋มฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปในทุกๆวันและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก Bangkok Insight ค่ะเขาลงเอาไว้นะคะบอกว่าบิ๊กตู่เคาะขยายมาตรการลดค่าครองชีพ3 เดือนพร้อมชงครม.สัปดาห์หน้าค่ะนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะและปลัดกระทรวงพลังงานค่ะร่วมกันแถลงภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกประชุมทีมเศรษฐกิจนะคะเพื่อหารือมาตรการบรรเทาผลกระทบของประชาชนจากวิกฤตพลังงานนั่นเองนะคะทั้งนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบให้ขยายเวลามาตรการช่วยเหลือประชาชนบางส่วนที่ใกล้จะหมดอายุในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ออกไปอีก 3 เดือนนะคะจนถึงเดือนกันยายน 65 ค่ะอย่างเช่นมาตรการส่วนลดราคา NGV สำหรับรถแท็กซี่และส่วนลด LPG สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนค่ะส่วนมาตรการที่เพิ่มขึ้นใหม่ก็คือขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันให้นำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากการกลั่นน้ำมันเข้าสู่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงโดยคาดว่าจะจัดเก็บค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลได้ประมาณ 5-6,000 ล้านบาทต่อเดือนส่วนการจัดเก็บค่าการกลั่นน้ำมันเบนซินประมาณ 1,000 ล้านบาทต่อเดือนจะนำไปลดราคาน้ำมันเบนซินให้กับผู้ใช้ทันทีซึ่งจะส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลง 1 บาทต่อลิตรทันทีค่ะขณะเดียวกันนะคะจะขอความร่วมมือโรงแยกก๊าซแบ่งกำไรส่วนเกิน 50% เข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นกันคาดว่าจะจัดเก็บได้ 1,500 ล้านบาทต่อเดือนค่ะขณะที่กระทรวงการคลังนะคะจะเสนอมาตรการทางภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนอกเหนือจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รอเข้าสู่การพิจารณาของครม.โดยจะเสนอให้บริษัทเอกชนนะคะที่นำพนักงานไปท่องเที่ยวในเมืองรองสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้2 เท่าค่ะ ส่วนในเมืองหลักสามารถลดหย่อนได้ 1.5 เท่า นอกจากนี้นะคะ นิติบุคคลยังสามารถลดหย่อนภาษีจากการจัดงานอีเวนต์ในต่างจังหวัดได้อีก ในช่วงระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ และยังมีมาตรการที่จะขอให้ภาคเอกชนช่วยกันประหยัดพลังงานด้วย ซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้นะคะ จะนำเข้าสู่ที่ประชุมพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เรามารอลุ้นกันนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ จะเพิ่มวงเงินอะไรอย่างไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือจะได้ในส่วนของส่วนลด LPG สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ยืดเวลาไปอีก 3 เดือนนั่นเองค่ะ คือจะได้เพิ่มอีก 100 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ โอเคค่ะสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ